เสียชีพอย่าเสียสัตย์นั่นเขาใช้เรียกลูกเสือนะคะแต่ประเภทที่ไม่เคยรักษาสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับประชาชนเขาเรียกว่าลูกหมาค่ะท่านประธาน ดิฉันเป็นตัวแทนรับมอบหนังสือร้องเรียนอันนี้นะคะจากกลุ่มเครือข่ายจะนะรักถิ่นเมื่อสัปดาห์ก่อนพวกเขานะคะเดินทางเกือบ1,000 กิโลจากสงขลาเข้ามานั่งรอทวงคืนสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเขาเมื่อเดือนธันวาปีก่อนจากนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองค่ะนั่นคือสัญญาว่าจะยุติการดำเนินการโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะคะพวกเขาไม่ทราบหรอกค่ะว่ามีการขบเหลี่ยมกันทางการเมืองระหว่างรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณธรรมนัสกับท่านนายกรัฐมนตรีอย่างไรบ้างพวกเขารู้สึกว่าพวกท่านคือรัฐบาลที่จะต้องมีหน้าที่แก้ปัญหาให้พวกเขาค่ะท่านประธานคะทำไมเขาถึงต้องเลือกมาหานายกเพราะว่านายกเป็นประธานศูนย์บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นประธานของสอบต.ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังเป็นผู้ลงนามนะคะในคำสั่งที่ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงในเดือนมกราคมปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับโครงการไม่ชอบมาพากลของนิคมอุตสาหกรรมจะนะด้วยค่ะเพราะฉะนั้นท่านจะปัดความรับผิดชอบเป็นของคนอื่นไปไม่ได้นะคะ ท่านประธานคะเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมมีการสลายการชุมนุมอย่างโหดร้ายนะคะกับสตรีส่วนใหญ่ที่เป็นชาวมุสลิมสูงวัยเป็นพี่น้องชาวจะนะที่มาชุมนุมโดยสงบสันติค่ะแต่การใช้กำลังนะคะที่รุนแรงเข้าสลายการชุมนุมผิดทั้งหลักสากลและก็ผิดทั้งหลักการเป็นมนุษย์ด้วยนะคะรวมทั้งได้มีการปิดกั้นคุกคามเสรีภาพสื่อมวลชนด้วยค่ะโดยการใช้โล่นะคะของคฟ.กั้นไม่ให้กล้องถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอได้และยังมีการใช้ไฟฉายส่องใส่หน้าสื่อมวลชนไม่ให้บันทึกภาพขณะที่คฟ.กำลังจับกลุ่มพี่น้องจะนะนะคะท่านประธานคะรัฐบาลนี้ใช้วิธีนี้มานานแล้วค่ะเสียชีพอย่าเสียสัตย์นั่นเขาใช้เรียกลูกเสือนะคะแต่ประเภทที่ไม่เคยรักษาสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับประชาชนเขาเรียกว่าลูกหมาค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ